ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของเราด้วยนะคะ
ข้าวปุ้น หญิงสาววัย 20 ปลายๆ ผู้ใช้ชีวิตเป็นระเบียบเรียบร้อยยิ่งกว่าสมุดตารางงาน เธอเป็นฟรีแลนซ์ด้านคอนเทนต์ครีเอเตอร์ที่ยึดมั่นในคติ ทุกอย่างต้องอยู่ถูกที่ถูกทาง ไม่ว่าจะเป็นหนังสือบนชั้นที่เรียงตามหมวดหมู่ เสื้อผ้าในตู้ที่แยกสีแยกประเภท หรือแม้แต่ปากกาบนโต๊ะทำงานที่ต้องอยู่ในกล่องอย่างเป็นระเบียบ แต่เมื่อค่าเช่าคอนโดพุ่งทะยานราวกับจรวด เธอจึงจำใจต้องประกาศหารูมเมทหรือเพื่อนร่วมห้อง เพื่อแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่าย แม้ในใจจะแอบหวั่นเล็กๆ ว่าชีวิตที่สมบูรณ์แบบของเธออาจจะต้องพังทลายลง ผู้สมัครคนแล้วคนเล่าเข้ามาและออกไป บางคนดูไม่เข้าท่า บางคนดูเป็นคนเยอะกว่าเธอเสียอีก จนกระทั่งวันที่ไต้ฝุ่นก้าวเข้ามาในชีวิตของเธอ ไต้ฝุ่นเป็นหนุ่มฟรีแลนซ์เช่นกัน เขาอ้างตัวว่าเป็นกราฟิกดีไซเนอร์ แต่รูปร่างหน้าตาของเขากลับดูติสต์เกินกว่าจะเรียกว่าเรียบร้อย ผมเผ้ายุ่งเล็กน้อย เสื้อเชิ้ตที่ดูไม่เข้าที่เข้าทาง และรอยยิ้มกวนๆที่มุมปาก ที่ทำให้ข้าวปุ้นรู้สึกตังหงิดใจตั้งแต่แรกเห็น เขาสัญญากับข้าวปุ้นว่า เขาเป็นคนสะอาดและรักความสงบ แต่เพียงไม่กี่วันหลังจากที่เขาขนข้าวของเข้ามา ข้าวปุ้นก็รู้ทันทีว่าคำพูดของเขานั้น เชื่อถือไม่ได้เลยสักนิด ห้องนั่งเล่นที่เคยสะอาด เอี่ยมอ่อง เริ่มมีร่องรอยของความโกลาหล เสื้อผ้าที่ควรจะอยู่ในตะกร้ากลับกองอยู่บนโซฟา กล่องพิซซ่าที่กินไม่หมดวางอยู่บนโต๊ะกาแฟ ปล่อยให้หมดเดินขบวนกันเข้ามาทักทาย หนังสือการ์ตูนวางระแกะระกะคู่กับอุปกรณ์วาดรูปที่ดูจะใช้ไปแล้วโยนทิ้งไว้ตรงนั้น ข้าวปุ้นถอนหายใจเฮือกใหญ่ เธอกำไม้ถูพื้นแน่นราวกับอาวุธสงคราม ก่อนจะเริ่มปฏิบัติการจัดระเบียบห้องของเธอคืน เมื่อไต้ฝุ่นกลับมาเห็นสภาพห้องที่เปลี่ยนไป เขากลับหัวเราะเสียงดัง โอ้โห แม่บ้านสายฟ้าฟาด เร็วกว่าพายุอีกนั่นเนี่ย เขาเอ่ยแซวด้วยน้ำเสียงกวนๆ ข้าวปุ้นหันขวับมามองค้อนทันที นี่ไม่ใช่เรื่องตลกนะคะ คุณไต้ฝุ่น ห้องนี้เป็นพื้นที่ส่วนรวม เราควรจะมีความรับผิดชอบต่อกันบ้าง ข้าวปุ้นประชันหน้ากลับทันที โอ้โอ้โอ้ใจเย็นๆครับ คุณแม่บ้านคนสวย ผมแค่ทำงานหนักไปหน่อย พอดีลูกค้าเร่งงานนะครับ ไต้ฝุ่นตอบด้วยรอยยิ้มกะล่อนกะล่อน ที่ทำให้ข้าวปุ้นยิ่งหมั่นไส้ แต่เขาก็ยอมเก็บกวาดข้าวของของตัวเองอย่างงอแงเล็กน้อย การปะทะคารมครั้งแรก จบลงด้วยชัยชนะของข้าวปุ้น แต่เธอก็รู้ดีว่า นี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นของสงครามเย็นระหว่างยายแม่บ้านสายเนี้ยบ กับเพื่อนร่วมห้องจอมจุน ทุกเช้าข้าวปุ้นจะตื่นขึ้นมาพร้อมกับภารกิจในการจัดระเบียบห้องที่ถูกไต้ฝุ่นทำลายเมื่อคืนก่อน เธอเริ่มเขียนกฎระเบียบแปะไว้ทั่วบ้าน ตั้งแต่เรื่องการทิ้งขยะ การล้างจาน ไปจนถึงการวางรองเท้าหน้าประตู ไต้ฝุ่นเองก็ดูเหมือนจะสนุกกับการแหกกฎเหล่านั้น เขาจะแอบย้ายของที่ข้าวปุ้นจัดไว้ หรือทิ้งร่องรอยเล็กๆ น้อยๆ ไว้ให้เธอได้บ่นในตอนเช้า แต่ละครั้งที่ข้าวปุ้นบ่น ไต้ฝุ่นก็จะมีเหตุผลแปลกๆ มาอ้างเสมอ ทำให้เธอได้แต่ถอนหายใจ และมองค้อนใส่เขาไป แม้จะบ่นกันแทบทุกวัน แต่ข้าวปุ้นก็เริ่มสังเกตเห็นมุมเล็กๆ ที่น่าสนใจของไต้ฝุ่น เขาเป็นคนทำงานเก่ง มีความคิดสร้างสรรค์อย่างไม่น่าเชื่อ และเวลาที่เขาจริงจังกับการออกแบบกราฟิก เขาก็ดูมีเสน่ห์อย่างประหลาด ส่วนไต้ฝุ่นเองก็เริ่มชื่นชมความมุ่งมั่นและใจเย็นของข้าวปุ้น ที่ถึงแม้จะบ่นเก่ง แต่ก็ไม่เคยโกรธใครจริงจัง และคอยดูแลความเป็นอยู่ของเขาอย่างไม่รู้ตัว ความสัมพันธ์แบบพ่อแง่แม่งอนของทั้งคู่ เริ่มต้นขึ้นอย่างอลเวงในคอนโดเล็กๆ แห่งนี้ โดยไม่รู้เลยว่าการปะทะคารมกันทุกวัน จะค่อยๆ สร้างความผูกพันบางอย่างที่ลึกซึ้งกว่าที่
ข้าวปุ้นกับไต้ฝุ่นยังคงดำเนินไปภายใต้บรรยากาศของสงครามเย็น ที่มีเสียงบ่น เสียงค้อน และเสียงหัวเราะกวนประสาทเป็นอาวุธประจำตัว ข้าวปุ้นยังคงทำหน้าที่แม่บ้านสายเงียบ จัดการทุกซอกทุกมุมของคอนโดให้สะอาดและเป็นระเบียบ แต่ก็ต้องถอนหายใจเฮือกใหญ่แทบทุกครั้ง ที่ไต้ฝุ่นกลับมาจากข้างนอก พร้อมกับความโกลาหลรูปแบบใหม่ ไม่ว่าจะเป็นซองขนมที่วางทิ้งไว้บนโต๊ะคอมพิวเตอร์ แก้วกาแฟที่วางลืมไว้ในห้องน้ำ หรือแม้แต่รองเท้าที่วางสลับข้างกันหน้าประตู คุณไต้ฝุ่นคะ นี่มันรองเท้าบูทสำหรับเดินป่านะคะ ไม่ใช่รองเท้าแตะเดินในบ้าน แล้วนี่อะไรคะ กล่องใส่เมล็ดกาแฟทำไมมันมาอยู่บนโซฟาได้คะเนี่ย ข้าวปุ้นบ่นรัวเป็นปืนกล ขณะที่ไต้ฝุ่นนั่งยิ้มทะเล้นอยู่บนโซฟา จ้องมองเธอราวกับกำลังดูละครตลก โอ้โอใจะเย็นครับคุณแม่บ้าน ผมก็แค่วางไว้ก่อน เดี๋ยวก็เก็บครับ ไต้ฝุ่นตอบด้วยน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความเอ็นดูที่เขาเองก็ไม่รู้ตัว ข้าวปุ้นทำตาเขียวใส่ ก่อนจะเดินไปเก็บกวาดให้เรียบร้อยเหมือนเดิม แม้จะดูเหมือนว่าทั้งคู่เข้ากันไม่ได้เลย แต่เมื่อมีปัญหาเล็กๆ น้อยๆ เกิดขึ้นในบ้าน ไต้ฝุ่นมักจะเป็นคนแรกที่ยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือเสมอ ไม่ว่าจะเป็นหลอดไฟขาด ท่อน้ำตัน หรือแม้แต่เรื่องง่ายๆ อย่างการช่วยยกของหนัก ข้าวปุ้นเริ่มเห็นความมีน้ำใจ ความแข็งแกร่ง และความสามารถในการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าของไต้ฝุ่นที่เธอเองไม่มี วันหนึ่ง ข้าวปุ้นกำลังมีปัญหากับโปรเจกต์งานเขียนที่สำคัญ เธอต้องส่งงานภายในคืนนั้น แต่คอมพิวเตอร์กลับค้าง แล้วไฟล์งานก็หายไป ข้าวปุ้นตื่นตระหนกและแทบจะร้องไห้ ไต้ฝุ่นซึ่งกำลังนั่งทำงานกราฟิกอยู่ข้างๆ สังเกตเห็นความผิดปกติ เขารีบเข้ามาดูและพยายามกู้คืนไฟล์งานให้เธอ ใจเย็นๆครับคุณข้าวปุ้น ลองดูวิธีนี้นะ ไต้ฝุ่นพูดด้วยน้ำเสียงที่จริงจังและอ่อนโยน อย่างที่ข้าวปุ้นไม่เคยได้ยินมาก่อน เขาใช้เวลาหลายชั่วโมงในการช่วยเธอ จนในที่สุดเขาก็สามารถกู้คืนไฟล์งานกลับมาได้ทั้งหมด และยังช่วยตรวจทานงานให้เธออีกด้วย คืนนั้นเองที่ข้าวปุ้นได้เห็นอีกมุมหนึ่งของไต้ฝุ่นที่ไม่เคยเห็น เขาไม่ใช่แค่หนุ่มจอมจุ้นไร้ระเบียบ แต่เป็นคนจริงจังกับงาน มีความรับผิดชอบ และที่สำคัญคือเขาคอยอยู่เคียงข้างเธอเสมอ เธอรู้สึกซาบซึ้งใจและอบอุ่นอย่างประหลาด ความผูกพันบางอย่างที่อยู่เหนือความแตกต่าง เริ่มก่อตัวขึ้นในใจของเธอ ไต้ฝุ่นเองก็เริ่มรู้สึกว่าชีวิตในคอนโดไม่ได้น่าเบื่ออีกต่อไป เสียงบ่นของข้าวปุ้นกลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวัน และความเงียบของเธอก็ทำให้เขารู้สึกเหมือนมีใครบางคนคอยดูแลอยู่ใกล้ๆ เขาสนุกกับการแหย่เธอ และแอบมีความสุขเล็กๆ เมื่อเห็นเธอทำหน้ามุ่ย ไต้ฝุ่นเริ่มทำอะไรบางอย่างเพื่อข้าวปุ้นโดยไม่รู้ตัว เช่น แอบเก็บจานของตัวเองไปล้างบ้าง หรือแอบซื้อขนมที่ข้าวปุ้นชอบมาวางไว้ให้ ความแตกต่างระหว่างยายแม่บ้านสายเงียบ กับเพื่อนร่วมห้องจอมจุ้นไม่ได้เป็นอุปสรรคอีกต่อไป แต่กลับกลายเป็นส่วนเติมเต็มที่ทำให้ชีวิตของทั้งคู่ มีสีสันและไม่น่าเบื่อ การที่พวกเขาได้เรียนรู้ที่จะยอมรับและเข้าใจซึ่งกันและกัน คือบทเรียนที่สำคัญที่สุดที่ความสัมพันธ์แบบพ่อแง่แม่งอนได้มอบให้กับพวกเขา
หลังจากเหตุการณ์ที่ไต้ฝุ่นช่วยกู้ไฟล์งานให้ข้าวปุ้น ความสัมพันธ์ของทั้งคู่ก็เปลี่ยนแปลงไปอย่างเห็นได้ชัด เสียงบ่นของข้าวปุ้นลดน้อยลง แต่รอยยิ้มกลับเพิ่มมากขึ้น ส่วนไต้ฝุ่นก็ลดความกวนประสาทลงเล็กน้อย แต่กลับเพิ่มความเอาใจใส่มากขึ้น พวกเขาเริ่มใช้เวลาทำกิจกรรมร่วมกันในคอนโด ไม่ใช่แค่เรื่องงานบ้าน แต่เป็นเรื่องเล็กๆ น้อยๆ ในชีวิตประจำวัน วันหนึ่ง ข้าวปุ้นตัดสินใจทำอาหารเย็นให้ไต้ฝุ่น เพราะอยากจะขอบคุณเขาที่ช่วยเหลือเรื่องงาน เธอบรรจงเลือกวัตถุดิบและตั้งใจทำทุกเมนู แต่ด้วยความไม่ถนัดเรื่องการทำอาหารเท่าไหร่ เธอก็ทำพลาดเล็กๆ น้อยๆ เช่น ทำเกลือหก หรือเผลอทำซอสกระเด็นใส่เสื้อ ไต้ฝุ่นที่เดินผ่านมาเห็นก็อดไม่ได้ที่จะหัวเราะ แต่แทนที่จะบ่น เขากลับยื่นมือเข้ามาช่วยอย่างเงียบๆ นี่คุณไต้ฝุ่นจะมาป่วนฉันอีกแล้วใช่ไหมคะ ข้าวปุ้นแกล้งถามด้วยน้ำเสียงติดตลก เปล่าครับ ผมแค่จะมาช่วย เดี๋ยวคุณแม่บ้านคนสวยจะทำครัวไหม้เอานะ ไต้ฝุ่นตอบพร้อมรอยยิ้ม ที่ทำให้ข้าวปุ้นใจเต้นแปลกๆ คืนนั้นพวกเขานั่งกินข้าวด้วยกันเป็นครั้งแรก บรรยากาศอบอุ่นและเป็นกันเองอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน พวกเขาพูดคุยกันถึงเรื่องราวในชีวิต ความฝันและความกังวล ไต้ฝุ่นเล่าถึงความฝันที่จะสร้างสรรค์งานกราฟิกที่แปลกใหม่และเป็นของตัวเอง ส่วนข้าวปุ้นก็เล่าถึงความใฝ่ฝันที่จะเขียนนวนิยายที่สร้างแรงบันดาลใจให้ผู้คน ระหว่างที่พูดคุยกัน สายตาของทั้งคู่ก็สบกัน แววตาที่เคยมีแต่ความหมั่นไส้ กลับเต็มไปด้วยความเข้าใจและความรู้สึกดีๆ ที่อธิบายไม่ได้ ไต้ฝุ่นยื่นมือมาจับมือข้าวปุ้นไว้เบาๆ คุณข้าวปุ้นรู้ไหม ผมชอบเวลาที่คุณบ่นนะ ไต้ฝุ่นพูดด้วยน้ำเสียงจริงจังจนข้าวปุ้นงง มันทำให้บ้านของเราดูมีชีวิตชีวาดี และผมก็ชอบเวลาที่คุณทำหน้ามุ่ยด้วย เขาหัวเราะเบาๆ แล้วผมก็ชอบเวลาที่คุณตั้งใจทำอะไรบางอย่าง แม้ว่ามันจะออกมาไม่ได้เรื่องก็ตาม ข้าวปุ้นหน้าแดงก่ำ เธอไม่คิดว่าไต้ฝุ่นจะพูดอะไรแบบนี้ เธอเองก็รู้สึกไม่ต่างกัน ฉันก็ชอบเวลาที่คุณกวนประสาทนะคุณไต้ฝุ่น มันทำให้ฉันไม่เหงา ข้าวปุ้นตอบด้วยเสียงตะกุกตะกัก คืนนั้นเองที่ทั้งคู่รู้ว่า ความสัมพันธ์แบบพ่อแง่แม่งอนของพวกเขาได้พัฒนาไปไกลกว่าที่คิด ความแตกต่างที่เคยเป็นอุปสรรค กลับกลายเป็นสิ่งที่ทำให้พวกเขาเติมเต็มซึ่งกันและกัน พวกเขาเริ่มมองเห็นข้อดีของอีกฝ่าย และยอมรับในสิ่งที่อีกฝ่ายเป็น แต่ความรักก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเสมอไป โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อต้องอาศัยอยู่ร่วมกันจริง ๆ บางครั้งความแตกต่างเล็กๆ น้อยๆ ก็ยังคงสร้างความหงุดหงิดใจให้กันได้ เช่น ไต้ฝุ่นที่ยังคงลืมเก็บของ หรือข้าวปุ้นที่ยังคงบ่นเรื่องเล็กๆ น้อยๆ แต่ทุกครั้งที่เกิดการปะทะคารมขึ้น พวกเขาก็เรียนรู้ที่จะหาจุดกึ่งกลางและประนีประนอมกันมากขึ้น พวกเขามักจะจบลงด้วยเสียงหัวเราะ หรือการที่ไต้ฝุ่นจะแอบมาง้อข้าวปุ้นด้วยขนมที่เธอชอบ หรือบางครั้งข้าวปุ้นก็จะแอบจัดโต๊ะทำงานของไต้ฝุ่นให้เรียบร้อย โดยไม่บ่นจากคำ ความสัมพันธ์ของทั้งคู่เต็มไปด้วยความน่ารัก ความเข้าใจ และความอลเวงที่ไม่อาจหาได้จากที่อื่น พวกเขาคือส่วนเติมเต็มของกันและกัน และกำลังเรียนรู้ที่จะสร้างชีวิตคู่ในแบบของตัวเอง ที่ไม่สมบูรณ์แบบ แต่กลับสมบูรณ์แบบในความรู้สึกของพวกเขา
ข้าวปุ้นและไต้ฝุ่น ค่อยๆพัฒนาไปอย่างช้าๆ แต่หนักแน่น พวกเขาเริ่มเปิดใจ และเรียนรู้ที่จะยอมรับความแตกต่างของกันและกัน แต่ชีวิตก็ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบเสมอไป บททดสอบเล็กๆ น้อยๆ ยังคงเข้ามาท้าทายความสัมพันธ์ของพวกเขาอยู่เป็นระยะ วันหนึ่ง โปรเจกต์งานใหญ่ของไต้ฝุ่นมีปัญหา เขาต้องทำงานหนักมาก แทบจะไม่ได้หลับไม่ได้นอน ห้องของเขาจึงกลายเป็นสมรภูมิรบที่เต็มไปด้วยเศษกระดาษ ร่างแบบต่างๆ และแก้วกาแฟที่วางระเกะระกะ ข้าวปุ้นที่เห็นสภาพห้องของเขาอดไม่ได้ที่จะบ่น แต่เมื่อเห็นความเคร่งเครียดในสีหน้าของไต้ฝุ่น เธอก็เลือกที่จะเงียบ เธอแอบนำอาหารมาให้เขา แอบเก็บกวาดเศษขยะเล็กๆ น้อยๆ รอบตัวเขา และคอยดูแลไม่ให้เขาป่วย แต่แล้วความอดทนของข้าวปุ้นก็ถึงจุดสูงสุด เมื่อไต้ฝุ่นเผลอทำหมึกหกใส่เอกสารสำคัญของเธอ ซึ่งเป็นเอกสารที่เธอต้องใช้ส่งงานในวันพรุ่งนี้ ข้าวปุ้นถึงกับน้ำตาคลอ เธอรู้สึกเสียใจและโกรธมาก นี่มันเกินไปแล้วนะคุณไต้ฝุ่น คุณไม่เคยคิดถึงใจคนอื่นบ้างเลยเหรอคะ ฉันทำงานชิ้นนี้มาเป็นอาทิตย์นะ ข้าวปุ้นตะโกนออกไป น้ำเสียงสั่นเครือด้วยความโกรธปนน้อยใจ ไต้ฝุ่นเองก็ตกใจกับสิ่งที่เกิดขึ้น เขาไม่เคยเห็นข้าวปุ้นโกรธขนาดนี้ เขาขอโทษ และพยายามจะช่วยแก้ไข แต่ข้าวปุ้นก็จับเดินหนีเข้าห้องไป ไต้ฝุ่นรู้สึกผิดมาก เขาไม่รู้จะทำอย่างไรดี ตลอดทั้งคืนไต้ฝุ่นพยายามหาวิธีแก้ไข เขาโทรศัพท์ไปหาเพื่อนๆที่ทำงานด้านสิ่งพิมพ์ เพื่อขอความช่วยเหลือในการกู้คืนเอกสาร แต่ก็ไม่มีใครช่วยได้ เขาเดินวนไปวนมาอยู่หน้าห้องของข้าวปุ้น อยากจะเข้าไปขอโทษ อยากจะแก้ไขความผิดพลาด แต่ก็ไม่กล้า เขาได้ยินเสียงสะอื้นเบาๆมาจากในห้อง ยิ่งทำให้เขารู้สึกผิดมากขึ้นไปอีก ในที่สุด เมื่อฟ้าเริ่มสาง ไต้ฝุ่นก็ตัดสินใจ เขาตรงไปที่โต๊ะทำงานของเขา และเริ่มวาดภาพประกอบชิ้นใหม่ทั้งหมดสำหรับเอกสารของข้าวปุ้น เขาทำงานแข่งกับเวลา ใช้ความสามารถทั้งหมดที่มี เพื่อให้งานออกมาดีที่สุด เขาตั้งใจว่าจะเอาเอกสารชิ้นใหม่นี้ ไปให้ข้าวปุ้น พร้อมกับคำขอโทษจากใจจริง
เมื่อเช้าวันรุ่งขึ้นมาถึง ข้าวปุ้นเปิดประตูออกมาจากห้องด้วยสภาพอิดโรย เขาเห็นไต้ฝุ่นกำลังนั่งหลับฟุบอยู่บนโต๊ะทำงาน และมีเอกสารชิ้นใหม่วางอยู่ตรงหน้า ทุกภาพประกอบถูกวาดขึ้นอย่างประณีต และสวยงามกว่าเดิมเสียอีก ข้างๆเอกสารมีข้อความเล็กๆเขียนไว้ ขอโทษนะคุณข้าวปุ้น ผมรู้ว่ามันทดแทนของเดิมไม่ได้ แต่ผมหวังว่าคุณจะรับมันไว้และให้โอกาสผมได้แก้ไข ข้าวปุ้นหยิบเอกสารขึ้นมาดู น้ำตาแห่งความซาบซึ้งก็ไหลรินออกมา เธอรู้ว่าไต้ฝุ่นตั้งใจทำสิ่งนี้มากแค่ไหน เธอค่อยๆเดินเข้าไปหาเขา และปลุกเขาเบาๆ ไต้ฝุ่นลืมตาขึ้นมาด้วยสีหน้าเหนื่อยล้า แต่เมื่อเห็นรอยยิ้มของข้าวปุ้น เขาก็รู้ว่าเธอให้อภัยเขาแล้ว ขอบคุณนะคะคุณไต้ฝุ่น ข้าวปุ้นเอ่ยด้วยเสียงแผ่วเบา ไม่เป็นไรหรอกค่ะ ไต้ฝุ่นยื่นมือมาเช็ดน้ำตาให้เธอ คุณนี่ขี้แงจังเลยนะ เขาพูดพร้อมรอยยิ้มและโอบกอดเธอไว้ การทะเลาะกันครั้งนี้ไม่ได้ทำให้ความสัมพันธ์ของทั้งคู่พังทลาย แต่กลับทำให้พวกเขาเข้าใจกันมากขึ้น และตระหนักว่าสายใยที่ผูกพันพวกเขานั้น แข็งแกร่งเกินกว่าปัญหาเล็กๆ น้อยๆ จะทำลายได้
หลังจากเหตุการณ์ที่ไต้ฝุ่นพยายามแก้ไขความผิดพลาดอย่างสุดความสามารถ ความสัมพันธ์ของข้าวปุ้นและไต้ฝุ่นก็เติบโตไปอีกขั้น พวกเขาเรียนรู้ที่จะสื่อสารกันอย่างเปิดอกมากขึ้น เรียนรู้ที่จะให้อภัย และเรียนรู้ที่จะเติมเต็มในส่วนที่ขาดหายของกันและกัน ความขัดแย้งแบบพ่อแง่แม่งอนไม่ได้หายไปไหน แต่มันกลับกลายเป็นสีสันและเสียงหัวเราะ ที่ทำให้ชีวิตของพวกเขาไม่น่าเบื่อ ข้าวปุ้นเริ่มผ่อนคลายกับการเป็นแม่บ้านสายเนียบมากขึ้น เธอปล่อยให้ข้าวของของไต้ฝุ่นวางอยู่บ้างในบางครั้ง และมองข้ามความไม่เป็นระเบียบเล็กๆ น้อยๆ ไปบ้าง ส่วนไต้ฝุ่นเองก็เริ่มมีความรับผิดชอบมากขึ้น เขาเก็บกวาดข้าวของของตัวเองบ่อยขึ้น ล้างจานของตัวเองเป็นประจำ และมักจะแอบจัดบ้านให้เรียบร้อยเพื่อเซอร์ไพรส์ข้าวปุ้น วันหนึ่ง พวกเขากำลังนั่งดูหนังด้วยกันในห้องนั่งเล่น ที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นสมรภูมิรบ แต่ตอนนี้กลับเต็มไปด้วยบรรยากาศอบอุ่นและเป็นกันเอง คุณไต้ฝุ่นคะ คุณว่าเราจะอยู่ด้วยกันแบบนี้ไปตลอดเลยไหมคะ ข้าวปุ้นเอ่ยถามเบาๆ ไต้ฝุ่นหันมามองเธอด้วยรอยยิ้มอบอุ่น เขาเลื่อนมือไปกุมมือของข้าวปุ้นไว้แน่น
แน่นอนสิคุณแม่บ้าน ผมว่าชีวิตผมคงเหงาแย่ถ้าไม่มีคนบ่นอยู่ข้างๆทุกวัน เขาหัวเราะเบาๆ แล้วคุณล่ะครับ เบื่อที่จะดูแลคนไม่เอาไหนอย่างผมหรือยัง ข้าวปุ้นยิ้ม เธอเอนศีรษะซบไหล่ของไต้ฝุ่น ไม่เบื่อหรอกค่ะ เพราะฉันรู้ว่าภายใต้ความจอมจุ้นของคุณ คุณก็เป็นคนดีที่สุดคนหนึ่งเลย ความรักของทั้งคู่เบ่งบานไปพร้อมกับการเรียนรู้ที่จะใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข พวกเขาไม่ได้เปลี่ยนแปลงตัวตนของกันและกัน แต่กลับเรียนรู้ที่จะยอมรับและรักในสิ่งที่อีกฝ่ายเป็น ไต้ฝุ่นสอนให้ข้าวปุ้นได้ผ่อนคลาย และมองโลกในมุมที่แตกต่าง ส่วนข้าวปุ้นก็สอนให้ไต้ฝุ่น รู้จักความรับผิดชอบและระเบียบวินัย วันครบรอบการอยู่ร่วมกันปีที่2ไต้ฝุ่นเซอร์ไพรส์ข้าวปุ้น ด้วยการทำความสะอาดคอนโดทั้งห้องด้วยตัวเอง ตั้งแต่เช็ดกระจก ยันกวาดพื้น และที่สำคัญคือห้องของเขาเป็นระเบียบเรียบร้อยอย่างไม่น่าเชื่อ ข้าวปุ้นถึงกับตะลึง เธอไม่คิดว่าไต้ฝุ่นจะทำได้ขนาดนี้ เป็นไงบ้างครับคุณแม่บ้าน ถูกใจไหมครับ ไต้ฝุ่นถามด้วยรอยยิ้มภาคภูมิใจ ข้าวปุ้นเดินเข้าไปกอดเขาแน่น นี่คือของขวัญที่ดีที่สุดเลยค่ะคุณไต้ฝุ่น เธอพูดพร้อมรอยยิ้มแห่งความสุข พวกเขาตระหนักว่าบ้านไม่ใช่แค่สถานที่ที่อยู่อาศัย แต่มันคือพื้นที่ที่เต็มไปด้วยความทรงจำ เสียงหัวเราะ และความรักที่ทั้งคู่ช่วยกันสร้างขึ้นมา ไม่ว่าข้าวของจะกระจัดกระจายบ้าง หรือจะมีเสียงบ่นดังขึ้นมาบางวัน แต่นั่นคือความงดงามในแบบฉบับของพวกเขา